ลัคนาราศีตุลทำสี่เรื่องนี้ได้ภายในหนึ่งเดือน มีสิทธิ์ได้โชคก้อนโตมโหฬารและร่ำรวย สวัสดีครับทุกท่านเลยนะครับวันนี้อาจารย์เกรทเทวาครับจะมาเจาะลึกดวงชะตาลัคนาราศีตุลครับเพราะช่วงเวลานี้มีดาวอาทิตย์โคจรเข้าสถิตราศีเมษครับตั้งแต่วันที่สิบสามเมษายนนะครับถึงสิบสี่พฤษภาคมก็ระยะเวลาหนึ่งเดือนเต็มๆเลยก็ได้นะครับและทำไมต้องทำคลิปนี้ครับเพราะดาวอาทิตย์ครับโคจรได้ตำแหน่งมหาอุดสุดยิ่งใหญ่และพระอาทิตย์ดวงนี้ไปเล็งกับชาวตุลครับเพราะนั้นจะส่งผลดีอย่างมากมายแต่อาจารย์สรุปไปแล้วสี่ข้อนี้นะครับถ้าทำตามนี้ได้นะจะโชคลาภความสำเร็จความเจริญความร่ำรวยมันจะมีมาหาเราอย่างมากมายมโหฬารเลยก็ว่าได้นะครับเรามาเริ่มที่ข้อแรกครับ ข้อที่หนึ่งครับ ดาวอาทิตย์นะครับเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะ ของชาวตุลแล้วเจ้าเรือนลาภะได้ตำแหน่งมหาอุด ยิ่งใหญ่ว่าได้มากได้เยอะและดีแล้วนะครับ ในรอบปีนี้ยังไปเจอดาวพฤหัสบดีร่วมด้วยครับ อาทิตย์เป็นมิตรกับครูนี่ครับคำกรทางโหราศาสตร์ก็หมายความว่าดาวโชคลาภไปเจอคู่มิตรมันก็มีเกณฑ์จะได้มากและได้เยอะได้ดีนะครับโอ้โหโดดเด่นในรอบสิบสองปีเลยนะเพราะรอบสิบสองปีเนี่ยจะมีดาวพฤหัสอยู่ราศีเมษแค่ครั้งเดียวส่วนดาวอาทิตย์เนี่ยเขามาอยู่ราศีเมษทุกปีแต่ ปีที่แล้วไม่มีปีนี้มีปีเดียวเพราะฉะนั้นปีหน้าก็ไม่มีนะครับเพราะฉะนั้นจากนี้ไปเราต้องรีบลุยเลยเพราะโชคลาภโดดเด่นจึ้งมากฉ่ำมากครับเป็นมหาอุดก็คือได้เยอะสุดๆแล้วอ่าแล้วถามว่าได้จากไหนมีบอกละเอียดครับ ดาวพฤหัสบดีไปอยู่ในเรือนภพปัตตนิไงดาวอาทิตย์ครับดาวอาทิตย์ดาวเจ้าเรือนลาภะอยู่ภพปัตตนิปัตตนิแปลว่าแฟนคนรัก แสดงว่าถ้าเราไปเสี่ยงโชคพาแฟนไปด้วยถ้ามีแฟนก็พาแฟนไปหรือแฟนบอกเลขแล้วไปซื้อมีสิทธิ์ถูกอ่าถ้าเราไม่มีเราซื้อกับเพศตรงข้ามได้เลยเช่นเราเป็นผู้ชายก็ซื้อกับผู้หญิงเราเป็นผู้หญิงก็ซื้อกับผู้ชายอะไรแบบนี้นะครับ นะหรือหุ้นส่วนช่วงนี้จะนำมาซึ่งความสำเร็จความเจริญนะดีงาม นะเรียกว่าจังหวะนี้เป็นจังหวะที่โดดเด่นนะหลังสงกรานต์มันรีบต้องต้องรีบกลับมานะไม่ใช่ไปฉลองสงกรานต์ถึงวันที่ยี่สิบโอ้โหมันเสียเวลาไปเกือบเกือบสิบวันนะนะครับเพราะดาวพฤหัสบดีนี่อยู่ถึงสามสิบเมษายนเท่านั้นด้วยเพราะนั้นครึ่งเดือนครึ่งเดือนหลังของสิงหาเนี่ยจะจะจึ้งมากฉ่ำมากเพราะฉะนั้นรีบลุยเลยนะครับทำมาหากินจะเสี่ยงโชคก็เอาตามที่บอกหรือบางที โชคลาภไม่ได้หมายถึงการเสี่ยงโชคก็ได้หมายถึงหยิบจับอะไรแล้วมันประสบความสำเร็จมีช่องมีทางไปต่อเจอคนดีๆเข้ามาหาเราเพราะนั้นก็รีบไปเลยเนี่ยรีบทำรีบลุยจะได้สำเร็จจะได้รวยส่งท้ายดาวพฤหัสบดีย้ายนั่นเองนะครับ ข้อสองครับ จะได้เพื่อนคู่คิดมิตรคู่ใจครับอ่ะก็ พฤหัสเป็นมิตรกับครูเป็นดาวคู่มิตรมาเจอกันไงแปลว่าช่วงนี้จะได้เจอคนที่ดีที่สามารถจะเป็นที่ปรึกษาได้หรือพามีเงินพาไปเจอช่องทางอะไรใหม่ๆหรือได้เจอจิ๊กซอว์แห่งความสำเร็จอ่าเรียกว่าเจอคนคนนี้คนนี้พาไปหาอีกคนหนึ่งที่โอ้โหสามารถทำให้เรามีเงินมีทองได้เยอะแยะมากมายเนี่ยเห็นไหมเพราะนั้นก็ต้องเดินทางพบปะสังคมเจรจาออนไลน์โซเชียลทำไปเลยนะและยิ่งดาวพฤหัสบดีเนี่ยมาจากเรือนสหัชชะอยู่แล้วสหัชชะแปลว่าเดินทางโซเชียลเข้าสังคมพบปะ keep connection เนี่ยจะได้สังคมที่ดีได้สังคมที่นำมาซึ่งโชคลาภก็แปลว่านำมาซึ่งงานนำมาซึ่งเงินนำมาซึ่งความสุขความสำเร็จความร่ำรวยหรือเสี่ยงโชคหรือไม่ดีเพื่อนบอกเลขไปซื้อแล้วถูกก็ยังได้เลยจังหวะนี้ดวงมันดีอะครับนะเพราะฉะนั้น ข้อที่สองคือให้เราเดินทางพบปะ extrovert ห้าม introvert ห้ามติดห้ามอินดี้ห้ามอยู่เงียบๆอ่ามือถือก็ต้องไถต้องฟรีต้องดูข่าวสารข้อมูลเพื่อจะได้เจออะไรดีๆหรือถ้าได้ที่ปรึกษาดีก็รีบคุยรีบปรึกษารีบคุยกันรีบสุมหัว brainstorm เลยจังหวะอย่างเงี้ยมันจะได้ธุรกิจดีๆลู่ทางอะไรดีๆตามมาและทำให้เราสำเร็จได้เงินได้ทองหรือถ้าเป็นวัยเรียนก็จะสอบติด อ่าสอบติดที่เรียนใหม่หรือคะแนนการสอบได้ดีอ่าอะไรอย่างเงี้ยโอ้โหรีบไปลุยไปทำเลยนะเรียกว่าขยันหมั่นเพียรเรียนรู้เนี่ยจะได้ประสบความสำเร็จ และข้อสามเนี่ยเป็นข้อที่เสริมได้ดีมากๆเลยเพราะดาวอาทิตย์ครับได้ตำแหน่งมหาอุดสุดยิ่งใหญ่และไปเล็งกับชาว ตุลนะครับพระอาทิตย์คือความเป๊ะ เป๊ะยังไงอ่ะอ่ะก็ดูดิดาวอาทิตย์เนี่ยแทบจะเป็นดาวดวงเดียวเลยนะครับที่ไม่ได้เดินพักมนเสิร์ต อ่าอย่างดาวพฤหัสเนี่ยมีพักพุธพักอังคารพักปีนี้ก็จะมีพักเดี๋ยวก็ต้องมาฟังกันอีกนะครับติดตามช่องไว้เลยว่าพักช่วงไหนจะได้รู้ก่อนแก้ก่อนเห็นไหมดาวศุกร์ก็มีพักแต่ดาวอาทิตย์ไม่มีพักองศาแปลว่าเขาเดินไปตามจังหวะและสังเกตโลกเราดิขึ้นทุกเช้าตกทุกเย็นสว่างทุกเช้ามืดทุกค่ำคืนไม่มีวันไหนที่มืดตลอดเวลาต่อให้มืดตลอดเวลาก็คืออาจจะหนาว มีเมฆบางเฉยๆแต่พระอาทิตย์ขึ้นอยู่แล้วเห็นไหมครับ เลยเป็นความหมายว่าการแต่งกายการแต่งตัวให้ดูดีให้เนี้ยบให้สวยให้หล่อให้เป๊ะตั้งแต่ปลายผมจะหลดปลายเท้าช่วงนี้ต้องเนี้ยบพิถีพิถันในการแต่งเนื้อแต่งตัวและต้องถูกกาลเทศะด้วยเนี่ยจะดึงดูดโชคลาภความสำเร็จเงินทองพูดอย่างนี้เลยนะทำเป็นเล่นไปเขาเรียกว่าแต่งตัวให้ดูภูมิฐานให้ดูน่าเชื่อถือ มี first impression ที่ดีก็จะนำมาไปสู่คนดึงดูดหรือทำตัวเป็นแม่เหล็กอ่ะจะดึงดูดโชคลาภความเจริญความสุขความสำเร็จหรือเขาเห็นเราแต่งตัวดีเขาจะเริ่มเคารพเราให้เกียรติเราครับเราต้องยอมรับว่าโลกเราเป็นแบบนี้ในช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีมากเพราะพระอาทิตย์เราเด่นที่สุดแล้วเพราะถ้าเข้าสิบสี่ สิบห้าพฤษภาพระอาทิตย์ก็ย้ายไปมรณะอย่างมันก็ไม่ได้แล้วไงพยายามทำตัวให้ดีแทบตายสุดท้ายไม่ค่อยได้อะไรเลยแต่จังหวะอย่างเงี้ยทำตัวดีๆแต่งตัวแต่งกายเสื้อผ้าหน้าผมมันสะอาดมันดูไบรท์ดูมีออร่าเนี่ย บอกเลยนะครับรับรองเลยความสำเร็จมันจะมาหาเราได้ง่ายขึ้นอ่ะเหมือนเราขึ้นทางด่วนเนี่ยมันจะถึงเร็วอะครับอ่านี่ฝากไว้นะเป็นเคล็ดลับนะครับส่วนข้อสุดท้ายครับมันศึกษาหาความรู้สิครับก็ดาวพฤหัสบดีเป็นดาวเขาเรียกปัญญาบริสุทธิ์ให้ทายพฤหัสบดีเห็นไหมก็ต้องมีปัญญาปัญญาคือองค์ความรู้คือ how to คือ knowledge และยุคนี้มันเป็นยุคที่เรียนรู้อะไรได้ง่ายมากเพราะมันมีอินเทอร์เน็ต นะครับไม่ว่าจะเป็น Google YouTube Facebook อะไรต่างๆสื่อโซเชียล ต้องขยันให้ถูกทางเพราะฉะนั้นจึงได้บอกว่าเรียนรู้สิ่งใหม่ๆให้มากเรียกว่าติดอาวุธทางปัญญาก็จะยิ่งดีมากก็ถูกต้องเลยไปติดอาวุธเลยเพราะว่าดาวพฤหัสบดีก็คืออาวุธทางปัญญาดาวที่คือโชคลาภก็คือเงินทองเพราะฉะนั้นถ้ามีความรู้ก็มีเงินชัดเจนว่าศึกษามากก็จะรวยมากในช่วงเวลานี้ใครมีความรู้มากหรือปล่อยของได้มากถ่ายเททำตัวเป็นผู้เชี่ยวชาญคนหนึ่งเลยช่วงนี้จะประสบความสำเร็จ และนอกจากนั้นต้องอ่อนน้อมถ่อมตนต้องเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยนะครับทำตัวเรียบร้อยพูดน้อยน่ารัก อ่าแล้วก็แก้ปัญหาแก้ปัญหาเพราะดาวพฤหัสบดีมาจากเรือนอลิครับ อลิได้ราชาโชคอลิได้อุดมเกณฑ์อลิเจอดาวคู่มิตร เนี่ยเพราะฉะนั้นแก้ปัญหาเลยถ้ามีอะไรปัญหามาช่วงนี้ไม่ต้องตกใจพุ่งเข้าชนพุ่งเข้าใส่ จะมีคู่มิตรมาช่วยแก้เยอะแยะมิตรช่วยให้สำเร็จหรือแก้ปัญหาได้รวยได้และทำบุญกุศลเสริมดีได้อีกเห็นไหมยิ่งปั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 งเข้าไปอีกเพราะฉะนั้นทำสี่ข้อนี้เลยนะครับรับรอง โอ้โหรวยมโหฬารตะการตาอย่างแน่นอนนะครับ อ่าแล้วมาถึงตรงนี้ครับก็อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยจะได้ส่งไปให้ฟังก่อนรู้ก่อนรวยก่อนมีปัญหาบอกทางแก้กันรอดก่อนกดไลค์กันเยอะๆนะครับเป็นกำลังใจและคอมเมนต์มาเลยฟังแล้วเป็นยังไงชอบใจไหมติดขัดอะไรนะครับอ่าแล้วก็ที่สำคัญก็กดแชร์ได้ด้วยนะครับเป็นข้อมูลที่ดีและมีประโยชน์นั่นเองนะครับตรงนี้ และที่อาจารย์ทายไปครับก็ต้องขอบอกอย่างนี้นะครับว่าเป็นดวงดาวจรในวงกลมสีแดงมีแค่ดาวพฤหัสกับดาวอาทิตย์นะครับแต่ถ้าดูกันจริงๆต้องดูในดวงดาวในวงกลมสีน้ำเงินสิบดวงดาวจรอีกสิบดวงเรือนภพอีกสิบสองเรือนภพแล้วก็ช่องขวาทักษะอีกแปดช่องเนี่ยจะมีความเป็นไปได้ เก้าพันหกร้อย แบบที่เกิดขึ้นกับชีวิตเราแต่อาจารย์ดูดวงค่าครูเป็นเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นถูกมากๆณนาทีนี้เพราะอนาคตขึ้นค่าครูอย่างแน่นอนเพราะนั้นรีบจองกันมาเลยนะครับแอดไลน์ แอดไซน์ เกตวาหกห้าหรือสแกน คิว อาร์ Code ครับ และถ้าใครทำตามที่ไลน์บอกนะครับ มีครับบางคนได้ดูภายใน สองถึงสาม ชั่วโมงหรือช้าสุดก็ไม่เกินยี่สิบสี่ชั่วโมงเพราะอาจารย์ full time ดูวันหนึ่งได้เป็นสิบ สิบคนนะครับตรงนี้จองมาเลยไม่ต้องเกรงใจครับจะมีทั้งสีมงคลเลขมงคลบอกทางออกบอกทางแก้เสริมดวงอะไรต่ออะไรให้ครบทุกเรื่องละเอียดคุ้มค่าอย่างแน่นอนนะครับ และช่วงนี้ดาวพฤหัสบดีก็จะย้ายอาจารย์ก็มีร่วมบุญเป็นสะพานบุญในช่วงดาวพฤหัสบดีย้ายนะครับไปรับชมรับฟังไปร่วมบุญกันได้เลย และช่วงนี้มีดาวพฤหัสบดีย้ายครั้งใหญ่ในรอบปี อาจารย์เกรทเทวาจึงเปิดฝากดวงแผ่นทอง วี ไอ พี กับองค์พ่อพระพิฆเนศปางครอบครัวมีความสุข เพราะดาวพฤหัสบดีก็เป็นตัวแทนแห่งความสุข ความสำเร็จ ความเจริญ บุญกุศล ความอุดมสมบูรณ์ ซึ่งเหมือนกับองค์พ่อพระพิฆเนศเลยครับ เทพแห่งความสำเร็จ ความสุขสมหวังดังปรารถนา มีความรัก มีครอบครัว มีความมั่นคง อุดมสมบูรณ์พูนสุข มีปัญญาดี มีสติ มีองค์ความรู้จริง รู้แจ้งสอบติด การงานก้าวหน้า เลื่อนขั้นขยับขยาย ร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี หมดหนี้สินหลุดพ้นอุปสรรคทั้งหลายทั้งปวง ณเมตตามหานิยม คนอุปถัมภ์ค้ำชู ค้าขายดีสุดๆ เสริมโชคลาภมหาเฮงมหารวย สุขเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป สนใจร่วมบุญจองด่วนได้ที่ ไลน์ แอดไซน์ เกตเทวาหกห้า ทักว่าฝากดวงดาวพฤหัสบดีย้าย บอกชื่อนามสกุลจริง วันเดือน ปีพศเกิดเวลาเกิดและจังหวัดเกิด โอนบูชาดวงแผ่นทอง วี ไอ พี มาที่ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทเพียงเท่านั้นครับ และขอทุกท่านที่มาร่วมบุญร่ำรวยสุขสมหวัง อนุโมทนาสาธุบุญด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ